สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูข้อต่อเนื่องจากข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อนี้ก็คือข้อ ยี่สิบสอง Equilibrium of Particle นี้ไม่ยากไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง มิติ สอง มิติ หรือ สาม มิติ แต่พอเป็น สาม มิติเนี่ยเราต้องไปเช็ค concept อีกครั้งหนึ่งเนาะเราก็บอกว่าไอ้ไอ้แรงเนี่ยมันสามารถเขียนอยู่ในรูปหนึ่งได้เขาเรียกว่ารูปเป็น unit vector คูณกับขนาดของเขา เราบอกว่าแรงสามารถเขียนได้เวกเตอร์ของแรงสามารถเขียน force vector เขียนได้โดยขนาดของแรงคูณอยู่กับ unit vector unit vector คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีทิศทางนะครับที่มีทิศทาง ชี้นะครับชี้ ไปในลักษณะ ลายที่เราต้องการ concept นี้คือ force along a line จากบทก่อนหน้านี้ เราจะหา unit vector นี้ได้ยังไง unit vector ที่มีขนาดหนึ่งหน่วย แต่มีทิศทางชี้ไปตามลักษณะของแรงที่เราต้องการ ไอ้ unit vector ลักษณะดังกล่าวนี้มันคือ position vector หารด้วยขนาดของ position vector position vector หาได้ยังไงก็บอกว่าเอาจุดปลายนี่ครับเอาจุดปลายลบจุดต้น แค่นี้เองครับทุกท่านครับ แค่นี้เอง ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ได้อย่างนี้แล้ว Equilibrium of particle มันก็ไม่ยากนะครับ มันก็แค่ อ่ะนะครับ sigma f sub x มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma f sub y มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma f sub z sub z นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ คิดยังไงก็เขียนแรงออกมาเป็น force vector ในพิกัด ijk นะครับผม component หน้าแกน i รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ component หน้าแกน อ่า j รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ component หน้าแกน k รวมกันแล้วมีค่าเท่ากันกับศูนย์ แต่ลักษณะโจทย์อีกแบบหนึ่งก็คือว่า โจทย์ลักษณะนี้ครับเหมือนกันกับข้อนี้คือ เขานี่ชอบบอกว่า maximum mass เนี่ยที่มันสามารถที่เชือกเนี่ยนะครับ เชือกนี่สามารถรับได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ระบบเชือกนี้สามารถรองรับมวลนี้ได้มากที่สุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดเขาสามารถต้านทานแรงดึงนะครับผมได้แค่ไม่เกิน สามพัน นิวตันหรือ สาม กิโลนิวตัน ทุกท่านครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ย เราโจทย์อย่างนี้เราต้องวิเคราะห์ว่า เส้นไหนนะครับ เส้นไหนรับแรงมากที่สุด เมื่อวิเคราะห์ได้ว่าเส้นไหนรับแรงได้มากที่สุดแล้ว ค่อยมาคิดย้อนกลับหามวล M อ่าซึ่งก่อนหน้านี้เราก็รู้แล้วระบบเดิมเรารู้แล้วนะว่าเส้นไหนรับแรงมากที่สุดนะครับ เออ แต่ยังไงก็ตามครับ เราบอกว่าเราต้องเช็คก่อนเช็คก่อนดีกว่านะครับ เขียนให้เป็น step อันนี้เรามาฝึกกันเรามาฝึกกันนะครับ เขียนให้เป็น step แล้วก็เริ่มเลยนะครับ เราก็เริ่มแล้วก็ไปที่ชิ้นแรกครับ ผมว่า เอฟ เอ บี นี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอฟ เอ บี ครับ แรง เอฟ เอ บี คือขนาดของ เอฟ เอ บี ครับ ซึ่งไม่รู้เท่ากับเท่าไหร่ แต่ต้องคูณด้วย unit vector ที่ชี้ไปในตำแหน่ง เอ บี เอ บี ครับเขาชี้เป็นลักษณะไงครับ เขาชี้ออกมาจากจุดครับผม ก็กลายออกมาเป็น I ครับทุกท่าน เออ แรง tension นะ แรงดึงนะครับ เราพิจารณาที่จุด A นะครับ โอเค ตัวต่อมาครับ ผมบอกว่าผมอยากรู้ว่า เอฟ เอ ซี มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอฟ เอ ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอฟ เอ ซี มีค่าเท่ากับขนาดของ เอฟ เอ ซี แหละ แต่ต้องไปคูณด้วย position vector อ่ะ คูณด้วย unit vector ที่ชี้ไปนะครับ ชี้ไปตามทิศของตัว เอ ซี ชี้ไปปั๊บเราก็บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ในแนวแกน y J แน่นอน บวก J หรือลบ J พอชี้ไปปุ๊บแรง tension ที่ออกมาจากแรงดึงที่ออกไปจากจุด A นั่นก็คือตัวที่กลายเป็นต้องติดลบนะครับ แล้วก็เป็นลบ J โอเค ตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวพิเศษ เป็นตัวพิเศษที่เราควรรู้เลยคือเวกเตอร์ เอ ดี เกิดจากขนาดของ เอ ดี และไปคูณกับไอตัวที่เรียกว่า unit vector unit vector ที่มีทิศทางชี้จาก A ไป D มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็บอกว่าให้พิจารณานะคุณ มันต้องคือจุดจุดต้นลบจุดปลายจุดเอ่อจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายลบจุดต้น ไอ เจ เค นะครับ ไอ เจ เค โอเค ผมลบอันนี้ออกก่อนดีกว่า อ่ะ ไอ เจ เค ไปดูครับ ทิศทางที่เขาชี้เขาชี้จาก A ไป D ดังนั้นดู x ครับ x ที่จุด D นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วัดออกไปสองนี้ทางแกน x แต่วัดออกไปในทางลบนะครับ ทุกท่านครับ เมื่อวัดออกไปในทางลบดังนั้นจุดปลาย จุดปลายนะครับ จุดปลายของตัวนี้เอาเขียนออกไปเลยก็คือ x ลบสองครับ x ลบสอง y วัดออกมานะครับ วัดออกมาลักษณะทิศทาง y นะครับ ก็คือสอง วัด z ขึ้นไปหนึ่ง ดังนั้นพิกัดที่จุดนี้ก็คือลบสองฮะสองและก็หนึ่งโอเคละพิกัดที่จุด A ก็คือศูนย์ ศูนย์นะครับ ไม่มีปัญหาทำมาเยอะแล้ว ดังนั้น i ก็เลยกลายเป็นจุดปลายลบจุดต้นลบสองลบศูนย์ i ครับ ไปบวกครับ ไปบวกอยู่กับครับ จุดปลายลบจุดต้นในแนวแกน j ก็คือสองลบศูนย์ j ฮะ และก็ไปบวกครับ จุดปลายลบจุดต้นหนึ่งลบศูนย์ครับ และก็กลายเป็น k ครับ อ่า ถ้าผมลืมใส่หมวกก็อย่าว่ากันนะครับ แกน k และก็ปิดครับ อย่าลืมล่ะ อย่าลืมล่ะ ว่าการหา unit vector ที่มีทิศทางชี้นะครับ ไปทิศทางแนวเส้นเชือก force along a line แรงก็จะมีทิศทางชี้ไปตามแนว เอ ดี นี่แหละ ก็มีค่าเท่ากับขนาด เอาตัวแต่ละ component เนี่ยมายกกำลังสองและใส่ root ก็ลบสองยกกำลังสองครับ บวกสองยกกำลังสองบวกหนึ่งยกกำลังสองผมรวมวงเล็บเข้ามาแล้วนะ ดังนั้น เราเลยพิจารณาได้ว่า ดังนั้นไอ้ตัว เอฟ เอ ดี มันคือตัว เอ ดี เนี่ยแหละครับ ตัวขนาด เอ ดี ซึ่งไม่รู้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไปคูณอยู่กับครับลบสองส่วนสามในทิศทาง I ฮะ และก็ไปบวกกับกับสองส่วนสามในทิศทาง J ครับ แล้วก็ไปบวกกับหนึ่งส่วนสามของทิศทางในตัว K นะครับ ทุกท่านครับ อ่ะได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งแรงคือแรงเนื่องจากน้ำหนักก็ไม่มีอะไรเลยตัว W ชี้ลงครับ ก็เลยกลายเป็น W ก็มีค่าเท่ากันกับครับ ก็ลบมา M อย่าลืมนะ M W มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ก็คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง ที่ค่าเท่ากับ G และก็ใส่ K ลงไปครับ position vector โอเคละ ผมจะรวมแรงแล้ว เราว่าเนื่องจากความสมดุลเนี่ยนะครับวัสดุเนี่ยมันสมดุล ความสมดุลได้มีความมหัศจรรย์ คือซิกมา F มีค่าเท่ากันกับศูนย์ซิกมา F มีค่าเท่ากันกับศูนย์หมายความว่าเอา F นะครับ เอฟ เอ บี ไปบวก F นะครับ เอฟ เอ ซี ไปบวก เอฟ เอ ดี ครับ บวกตัว W นี้มีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับทุกท่าน ผมขออนุญาตไม่เอาแรงแต่ละตัวมารวมกันนะ เรามีความรู้แล้วว่า ถ้ามันรวมกันเท่ากับศูนย์จริง component หน้าแกน x ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ component หน้าแกน j ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ component หน้าแกน k ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์และวิเคราะห์ว่าเส้นไหนรับแรงมากที่สุด หากเส้นไหนรับแรงมากที่สุดตัวนั้นก็คือ สามพัน ครับ สามพัน นิวตัน หรือ สาม กิโลนิวตัน และค่อย convert กลับไปหามวล m ก็ไม่ยากครับทุกท่าน พอถึงตรงนี้น่าจะต่อกันได้แล้วนะครับ ไปดู I ครับ ตัว I มีอะไรบ้างก็มีแค่ เอฟ เอ บี ครับ เอฟ เอ ดี ครับ แค่นั้นแหละครับ ก็เลยกลายเป็น I เนี่ย component หน้าแกน I มันก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นตัว เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ บี ไปลบครับสองส่วนสาม F นะครับ เอ ดี เลยมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ไปดู component หน้าแกน J ครับ component หน้าแกน J มีตัวไหนบ้างครับ ก็มีแค่ลบครับ ลบ เอฟ เอ ดี ครับ ไปบวกกับสองส่วนสาม เอฟ เอ ดี อันนี้ เอ ซี เอ ซี เอ ซี ครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์โอเคละทุกท่านก็จะรู้แล้วว่า ดังนั้นเนี่ย เวลาคิดออกมาเนี่ยไอตัว เอฟ เอ บี เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ ซี โอเคนะครับ ออกมาแล้วสองตัว อ่า เอฟ เอ บี จะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ ซี และจะรู้ได้ว่า เอฟ เอ ดี นี้มีค่ามากที่สุด max นั่นก็คือ สามพัน นะครับนิวตัน โอเคละผมเขียนกันต่อดีกว่าเขียนกันต่อให้จบนะครับจดขบวนความจะได้เอาไปแทนค่าได้ไม่มีปัญหาหรอกนะจ๊ะนะครับ ก็บอกว่าตัว K เนี่ยนะครับพอไปพิจารณาดูตัว K มันก็มีแค่หนึ่งส่วนสาม เอฟ เอ ดี ครับแล้วก็ไปลบกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ครับผม เก้าจุดแปดหนึ่ง M และมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นมาถึงจุดนี้แล้ว เราวิเคราะห์เสร็จสับว่าแล้วไอ้ตัว เอฟ เอ ดี เนี่ยมีค่าเท่ากันกับสามมีค่าเท่ากันกับนะครับมีค่าเท่ากับ สามพัน นิวตัน หรือสามกิโลนิวตัน เป็นตัวที่รับเชือกมากที่สุดพอวิเคราะห์ออกมาแล้ว เอฟ เอ ดี เนี่ยรับเชือกมากที่สุดมากเท่าไหร่ก็ตามไม่เกิน สามพัน นิวตัน เมื่อรับแรงได้มากที่สุด สามพัน นิวตัน แสดงว่ามวลที่เขารับได้มากที่สุดพอพิจารณาออกมากลายเป็นมวล M แก้สมการได้นะมาถึงจุดนี้แล้วนะครับทำมาหลายข้อแล้ว มวล M ออกมาเป็นแค่หนึ่งร้อยสองกิโลกรัมครับทุกท่าน อ่าออกมาก็จะประมาณนี้ ดังนั้นข้อสอบเนี่ยนะครับหรือโจทย์เนี่ยก็จะมีอยู่สองลักษณะ คือการให้หาแรงแต่ละแรงหรือบอกความสามารถในการรับแรงของเชือกมาและให้วิเคราะห์หามวล นะครับสำหรับข้อนี้เนี่ยผมว่าก็พอสมควรนะครับพอสมควรน่าจะพอทำได้ก็บทที่สามเนี่ย ถ้าใครเข้าใจบทที่สองเนี่ยบทที่สามต้องเป็นบทที่ง่ายนะครับง่ายกว่าบทที่สองด้วยนะครับผมอ่าพูดเป็นกำลังใจครับผมและไปเจอกันข้อที่ยี่สิบสามครับสำหรับข้อนี้ข้อยี่สิบสองขอจบในเพียงเท่านี้และเจอกันข้อยี่สิบสามครับสวัสดีครับ